สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาฟังคำอธิบายใบงานที่ 41 เรื่องดวงจันทร์กันนะคะคำชี้แจง วาดภาพรูปร่างที่ปรากฏของดวงจันทร์ที่นักเรียนเคยพบเห็นในชีวิตประจำวัน พร้อมระบายสี ตรงนี้เนี่ยก็ให้นักเรียนวาดมาทั้งหมด 4 ภาพ นักเรียนเคยเห็นดวงจันทร์เป็นแบบไหนบ้างคะ วาดมาเลยอาจจะวาดจันทร์เต็มดวง จันทร์ครึ่งดวง หรือจันทร์เสี้ยวนะคะ ตามที่นักเรียนเคยเห็น พร้อมระบายสีด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูตารางด้านล่างนะคะคำชี้แจง ระบายสีดวงจันทร์ทุกๆ 4 วัน ลงในตารางให้สมบูรณ์นะคะ ซึ่งในตารางนะคะ จะมีดวงจันทร์ทั้งหมด 8 ดวงนะคะ สีที่นักเรียนจะต้องนำมาระบายนะคะ จะเป็นสีอะไรคะนักเรียน สีเหลืองกับสีดำ ให้นักเรียนเตรียมสีให้พร้อมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดวงจันทร์วันเพ็ญเป็นอย่างไรคะ จันทร์เพ็ญก็ต้องเป็นจันทร์ที่สว่างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราระบายสีอะไรคะ สีเหลืองนะคะ ระบายไปเลยนะคะ สีเหลืองเต็มดวงเลยค่ะ ต่อไป 4 วันหลังจากที่จันทร์เพ็ญแล้ว เราจะระบายอย่างไรดีนะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากจันทร์เพ็ญไปแล้ว 4 วันนะคะ ดวงจันทร์ก็เริ่มลดความสว่างลงเรื่อยๆนะคะ นั่นก็คือจันทร์เริ่มมืดลงนะคะ 8 วัน จันทร์จะเหลือความสว่างเพียงครึ่งดวงนะคะ 12 วัน จันทร์ก็จะเหลือแสงสว่างเพียงครึ่งเสี้ยวนะคะ และ 16 วันนะคะ จันทร์ก็จะมืดเลย หรือที่เราเรียกว่าจันทร์ดับนั่นเองนะคะ อีก 3 จันทร์นะคะ ให้นักเรียนลองวาดด้วยตัวเองสิคะ ว่านักเรียนจะทำถูกไหมเอ่ย ต่อไปเราสังเกตเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางด้านใดคะ และตกทางด้านใด คุณครูบอกใบ้ให้นะคะ ดวงจันทร์ขึ้นและตกทางทิศเดียวกับดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ด้านล่างนะคะ ให้วาดเส้นที่ดวงจันทร์ขึ้นและตกบนครึ่งทรงกลมท้องฟ้าสิจ๊ะ ครึ่งทรงกลมท้องฟ้าจะมีด้วยกันอยู่ 4 ทิศ ทิศตะวันออก ตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้นะคะ ให้นักเรียนวาดเลยนะคะว่าดวงจันทร์มันขึ้นทางทิศไหน วาดเลยค่ะ